สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเราอยู่ในบรรยากาศแห่งการบวงสรวงอภิมหายันต์ ฝ่ามือเศรษฐีวาจาประกาศิตนะครับแล้วก็เปิดตัวแบรนด์นัวน้ำแตกนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยคนเยอะมากคณะศิษยานุศิษย์ประชาชนค่ะบริพ่อค้าแม่ขายมากันเยอะมากเลยคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันบุญนะฮะวันนี้เราจัดตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะเป็นต้องบอกว่าเป็นวันสุดท้ายห่วงสุดท้ายของเดือนแห่งความรักนะครับวันนี้เห็นไหมฮะบรรยากาศภายในงานก็จะมีในส่วนของดอกไม้สวยงามเน้นตรีมสีแดงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆท่านมาด้วยใจมาด้วยความรักซึ่งมีคำว่าศรัทธานะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสู่บรรยากาศภายในงานเชิญครับ สาธุสาธุสาธุดิถีแห่งสิริมงคลวันนี้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ได้ประกอบพิธีกรรมสัตตบูชาถวายบวงสรวงฮู้มหายันฝ่ามือเศรษฐีวาจาประกาศิตและเปิดตัวแบรนด์นัวน้ำแตกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เทวสถานท่านท้าวมหาพรหมตลาดแค วันนี้วันดีวันศรีบารมีข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเหล่าเทพและเทวาเทวีทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาลได้เสด็จยุรญาตายุรญาตีลงมาอนุโมทนาบุญและรับเครื่องสังเวยและประดิษฐ์ผลอำนวยชัยประสาทผลอำนวยชัยทุกๆทนคณะศิษยานุศิษย์จงร่ำรวยร่ำรวยเถินสาธุอนุโมทามิ นะฮะกล่าวตามนะครับสาธุ วันนี้ข้าพเจ้า มาด้วยความตั้งใจมาด้วยความศรัทธา มาด้วยน้ำจิตน้ำใจ อันเป็นมงคล ขออธิษฐานจิต สัจจาวาจาประกาศิต วันนี้ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิต สัจจะ อธิษฐานจิต ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ วันนี้ขอให้ข้าพเจ้า มีโอกาสได้สร้างบุญ สร้างบารมี สร้างกุศลและจิต แม้แต่ข้าพเจ้า จะขาดปัจจัย ขาดคุณทรัพย์ ก็ดี คราใด ที่ข้าพเจ้า จะนึกสร้างบารมี ขอให้ศรัทธาจงบังเกิด จากไม่มี ขอให้มี จากไม่ได้ ขอให้ได้ จากไม่พร้อม ขอให้พร้อม จากจน ขอให้รวย ดุจดังเศรษฐี วาจาประกาศิต ขอวิงวอนต่อฟ้าต่อดิน เทพเทวดา ทุกๆชั้นฟ้า เทวดาประจำตัว เจ้ากรรมนายเวร จนเกณฑ์ชะตาก็ดี โปรดรับรู้และอนุโมทนาบุญ ในเจตจำนง ของข้าพเจ้า ให้คำสัจจะอธิษฐานจิต จงเป็นจริง จงสำเร็จ นับแต่บัดนี้ ด้วยอำนาจแห่งบารมีเทิน สาธุ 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 อนุโมทามิ อาระสาธุ สาธุ สาธุ เราอิ่มใจที่เราได้ทำเราอิ่มใจที่เราได้สร้างเราไม่รู้หรอกพรุ่งนี้เราจะตายเราจะอยู่หรือเราจะได้มาหรือไม่ได้มาอีกแต่วันนี้เราบอกว่าเราทำความดีแล้วเราได้สร้างกุศลละเราได้อิ่มในบุญที่เราทำแล้วฉะนั้นให้ทุกท่านยินดีในบุญแล้วท่านจะมีความสุขสุขเกิดแล้วครับฉะนั้นเมื่อสุขเกิดแล้วให้ทุกท่านร่วมบุญแห่งความสุขสุขเกิดแล้วฉับพลันรังสีเกิดแล้วนะฮะให้มองใบสีให้มองผลหมากรากไม้แล้วให้ยิ้มส่งยิ้มของเราเนี่ยสู่ถึงความดีเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยเทวดาเขาอนุโมทนาบุญละทุกคนมาด้วยใจต่างบ้านต่างที่ต่างเพื่อนต่างพ้องมาด้วยใจเรามาแล้วเรามาด้วยบุญครับการที่จะมารวมกันในครั้งหนึ่งในกิจกรรมต่างๆนั่นคือบุญฉะนั้นวันนี้บุญเปิดแล้วครับเมื่อบุญเปิดแล้วเราผ่านพิธีดีๆกลับไปเราต้องรวย รวยรวย เฮง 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 เศรษฐี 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 โคตรรวย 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 นะฮะเพียงเท่านี้บุญเกิดแล้วครับเรามาด้วยคำว่าพี่น้องนะครับอาจารย์ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับในน้ำใจนะฮะหวังว่าเราคบกันไปอีกนานๆอยู่กันยาวๆเนาะนะฮะไหนใครมาจากรายการวิทยุ ยกมือนะ ใครมาจากการบอกต่อยกมือ อ่าไหนลูกศิษย์ใหม่ยกมือ อ่า มือลงครับไหนลูกศิษย์เก่ายกมือ อ่านะฮะต้องบอกว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยเป็นไงบ้างวันนี้ป้าแดงมาร่วมงานครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
สนุกดีค่ะ
เป็น
เจอเจอลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ทุกคน
ครับ
ที่ได้มารู้จักกันในงานวันนี้ค่ะ
ครับแล้วเป็นไงบรรยากาศภายในงานดีไหม
บรรยากาศในงานดีมากเลยค่ะ
เออมา
สวยสวยงามมากเลยค่ะ
เออตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศงานนะครับเป็นไงบ้างวันนี้มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่ฮะ
ครั้งแรกค่ะ
มาเป็นครั้งแรกเป็นไงภายในงานเป็นไงบ้าง
ใช่ ก็แบบดีอะค่ะ มีเป็นเพราะว่าปกติก็ชอบมาแบบงานอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม อ๋อ
ใช่ ก็เลยแบบลองมาดูที่นี่เป็นครั้งแรกก็ประทับใจ
ครับอ๋อวันนี้คนเยอะมากนะฮะแล้วก็หลายๆท่านมาด้วยใจมาด้วยคำว่าศรัทธานะฮะแล้วถ้ามีกิจกรรมในครั้งต่อไปจะมาอีกไหมฮะ
ใช่ มาค่ะ มาแน่นอนค่ะ
นะฮะ เออแล้ววันนี้ประทับใจอะไรมั่งในงาน
ในทุกอย่างแบบ perfect หมดเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับวันนี้เป็นไงบ้างครับมาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่สองแล้วครับครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้วครั้งแรกมาเป็นไงบ้าง
ครั้งที่แรกมาก็ประทับใจมากมารับมารับมาลูกไข่ไปบ้านแล้ว
ครับ
แต่ก็ฝันดีก็ฝันว่าเขามายกคุณยมแบบเนี้ย
ครับ
แม่บอกขอให้พ่อรวยรวยขอให้พ่อรวยรวย
เออ
ผิดรางวัลที่สองตัวเดียว
เออตัวเดียวผิดรางวัลที่สองตัวเดียวแล้วรอบนี้เป็นไงบ้างมาครั้งที่สอง
สองตัว รอบนี้ก็ดีมากดูทุกอย่างสวยงามโดยเฉพาะไอ้นี่ไอ้ใบสีสวยมาก
ครับ ใบสีสวยมาก
สวยกว่าครั้งก่อนเยอะเลยใหญ่ด้วย
ครับ เออ
งามทุกสิ่งทุกอย่างครับงามทุกสิ่งทุกอย่างประทับใจมาก
ครับ ครับแล้วถ้ามีกิจกรรมต่อไปในเทวศาสตร์จะมาอีกไหมฮะ
มาอีกครับคอยอาจารย์ประกาศทางวิทยุว่าวันไหนก็มาอีก
นะฮะวันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมงานวันนี้เป็นไงประทับใจอะไรบ้างครับ
ประทับใจหมดทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์
เออภายในงานเป็นไงสวยงามไหม
สวยงามมากค่ะ
เอออันนี้มาครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครั้งที่สามจ้ะ
ครั้งที่สามแล้วเวลาเรามาเนี่ยเรามีปาฏิหาริย์เรามีข่าวดีอะไรไปมั่งที่กลับไปแล้วโชคดีอะไรมั่ง
ก็อะไรที่คิดไว้ก็สำเร็จค่ะ
สำเร็จ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เราได้กลับมาใหม่อีก
ค่ะค่ะ
แล้วต่อไปมีกิจกรรมครั้งต่อไปจะมาอีกไหมครับ
มาค่ะ
นะฮะขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ นะฮะบรรยากาศภายในงานดีดีมากเลยเนาะป้าเกี้ยงเนาะวันนี้เป็นไงบ้างมีความรู้สึกอะไรมั่ง
จ้าดีมากจ้า แม่สดชื่นสนุกสนานเนี่ยอาจารย์
เออแล้ววันนี้ป้าเกี้ยงมาตั้งแต่กี่โมง
มาถึงสองโมงครึ่ง
เออคนเยอะมากเลยใช่ไหม
จ้า
เออแล้ววันนี้เป็นไงบรรยากาศภายในงานประทับใจอะไรยังไงแบบไหน
ประทับใจมากคนเยอะ
แล้วก็ลงทานมากันเยอะมากเลยเนาะ
จ้าแล้วก็ข้าวหมากหวานปลาเกี้ยงนะ
นะฮะ อ่ะเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงว่าคนที่ชมเราอยู่เนี่ยถ้าเขาอยากจะมาเนี่ยเชิญชวนเขาหน่อย
ก็เชิญชวนอยู่ทุกวันก็มาไม่ไรเขาก็อยากมาแต่ว่าเขาไม่มีค่ารถ
อ๋อ <laughs> นะฮะ
จ้า
นะฮะก็ถือว่าวันนี้เนาะเป็นภาพรวมที่ดีทุกท่านต่างบ้านมารวมบุญกันเป็นบุญใหญ่นะครับศรัทธาเกิดปาฏิหาริย์เกิดนะครับขอบคุณป้าเกี้ยงครับ
จ้า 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 จ้าหวัดดีจ้า
เป็นไงบ้างครับวันนี้มางานครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่หนึ่งจ้ะ
เป็นไงบ้างประทับใจอะไรยังไงแบบไหน
ประทับใจ ประทับใจอาจารย์ทุกอย่างจ้ะ
เออประทับใจอาจารย์ทุกอย่างเลยเหรอฮะ
จ้าจ้า
งานประทับใจไหม
งานก็ประทับใจ
เอออันนี้มาจากบ้านอะไรครับ
บ้านบ้านนั่นเฟกจ้ะ
อ๋อมาจากบ้านดอนแฝก
จ้า
เออมาจากบ้านดอนแฝกใช่ไหมฮะเป็นไงวันนี้มากันหลายหลายท่านไหมบ้านดอนแฝก
จ้าจ้าจ้า มามาเยอะอยู่
มากันเยอะอยู่นะฮะ
จ้าจ้าจ้า
แล้วมีกิจกรรมครั้งต่อไปจะมาไหม
มาจ้า
นะฮะถือว่าวันนี้ดีมากเนาะขอบคุณครับ
จ้าจ้าขอบคุณจ้า
นะฮะวันนี้เป็นไงบ้างฮะมาร่วมงานรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีมาก ดีมาก ๆ เลยทั้งคนใหม่คนเก่า
ครับ
ค่ะรู้สึกดีแล้วก็เป็นกันเอง
ครับ
อาจารย์ก็เป็นกันเองกับลูกศิษย์
ครับ อ่าแล้วประทับใจอะไรในงานวันนี้
อ่า ครับประทับใจเหรอ
ครับ
ประทับใจการ พิธีไหว้ครู
เออ
แล้วก็ของไหว้
เยอะมาก
เยอะๆไปหมด ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากจริงๆจ้ะ
เออมากันเยอะมากนะฮะหลายๆท่านมาจากใกล้จากไกลมาจากต่างจังหวัดมาจากต่างอำเภอวันนี้มารวมตัวกัน
ใช่ ใช่ ไม่ ไม่ใช่พี่ใช่น้อง แต่เรามาเจอกันก็เหมือนพี่เหมือนน้อง ยิ่งกว่าเหมือนพี่เหมือนน้องอีก ใช่ไหมใช
เออนะฮะครับ ถือว่าดีนะต่อไปถ้ามีกิจกรรมจะมาอีกไหม
่ มาค่ะ
จะมาอีกเนาะ
แล้วพวกเราจะมาไหมคะ
อา <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนะฮะวันนี้บรรยากาศภายในงานดีมากเนาะเป็นไงบ้างวันนี้ความรู้สึกในการร่วมงานครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ดีใจมากค่ะ ประทับใจด้วยค่ะ
โอ้วันนี้ถือว่าเพียบพร้อมทุกอย่างสิ่ง
ค่ะ
ถ้ามีกิจกรรมครั้งต่อไปจะมาไหม
มาค่ะ
นะฮะแล้ววันนี้ประทับใจอะไรภายในงานใบทรงใบสีเครื่องไหว้ต่างๆประทับใจอะไร
อ๋อ เต็นท์แล้วก็บายศรีค่ะ สวยมากค่ะ
อ๋อสวยมากเลยเนาะถือว่าวันนี้ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกคนหลายๆคนที่ชมเราอยู่ทางบ้านก็คงจะยิ้มอิ่มบุญตามเราอย่างแน่นอนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
นะวันนี้เป็นไงคุณนวลมาร่วมงานเป็นไงบ้างประทับใจอะไรครับ
ประทับใจอะไรเหรอประทับใจมากก็คือเพื่อนๆมาเยอะทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ค่ะ ประทับใจมากค่ะและประทับใจที่ว่า มีญาติพี่น้องนิดๆเนาะมาเยี่ยมมาเยียนทุกคนเนาะ
ครับ
ก็ได้กาสักการะท้าวมหาพรหมเนาะ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรา
ครับ
ทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามเนาะ
ครับ
ทั้งไอ้ไข่เนาะแล้วก็จะมาครั้งที่สามที่สี่พยัน
ครับ
พยันฝ่ามือของอาจารย์เนาะ
ครับ
ทุกทุกคนก็ดีใจมากเลยค่ะดีใจมากเลยนะคะทุกคนที่ได้จะได้รับพยันรุ่นที่สามรุ่นที่สี่นะคะ
ครับ
ที่บรรนวลได้บูชาไปก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างค่ะทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามทั้งไอ้ไข่ค่ะลูกไข่นี่ก็ให้โชคตลอดเลยนะคะ
ครับ
รับทุกงวดเลยแม่นวลเนี่ยถูกหวยทุกงวดเลยจ้า
เออ ก็แสดงว่าตั้งแต่
ใช่
รับวัตถุมงคลไปอะไรต่อมิอะไรก็มีข่าวดีตลอดเลย
ค่ะ ค่ะ
มีความเจริญก้าวหน้าตลอดเลย
ค่ะ
แล้วเป็นไงมั่ง เราคิดว่าเรามาเจออาจารย์เรามาร่วมพิธีต่างๆ รู้สึกว่าดีเต็มร้อยไหม
ค่ะดีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ
ดีมากๆเลยค่ะตั้งแต่ได้ลูกไข่ไปเนี่ยดวงก็ดีขึ้นและถูกหวยทุกงวดเลยค่ะ
นะฮะ ทุกงวดเลย
ค่ะ
ครับ
แม้แต่ลูกๆก็พลอยถูกด้วยค่ะ
เออ
ค่ะ
ครับ
โชคดีมีชัยนะคะทุกคนทุกคนัค่ะสาธุค่ะ
คร บ สวัสดีครับ ครับ วันนี้เป็นไงบ้าง มาร่วมงานเป็นไงบ้างครับ
มีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ที่ว่าลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ได้มาร่วมกันค่ะ ขนมจีนสุพรก็อร่อยมากนะคะ ค่ะร่วมบุญด้วยกันวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนกันทุกคนแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกคนค่ะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์นะคะ ทั้งคนใหม่และคนเก่านะคะ ที่ได้มาร่วมกันดีใจมากค่ะดีใจค่ะ
พอแล้วค่ะ <laughs>
ค่ะแค่นี้ละค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ